ธรรมบรรยายในครั้งนี้เป็นธรรมปฏิบัติ ให้ตั้งใจฟัง มีคนกล่าวว่า แค่รู้อย่างเดียว ก็พ้นทุกข์ การสอนอย่างนี้ เป็นการสอนแบบมักง่าย มักง่ายมักได้ ถ้าเราคิดถึงคำพูดของพระพุทธองค์ พระองค์ทรงตรัสว่าไง บุคคลใดก็ตาม แม้นมีอายุถึง100 ปี แต่ไม่เคยเห็นความคิดเห็นจิตของตัวเองเลย บุคคลนั้นชื่อว่าเสียชาติเกิด แต่บุคคลใดก็ตาม แม้จะมีอายุอยู่ได้แค่1 วัน แต่เห็นความคิดเห็นจิตของตัวเอง บุคคลนั้นได้ชื่อว่าเกิดมาไม่เสียชาติเกิด ไอ้คำว่ารู้แค่รู้อย่างเดียวอ่ะ มันต้องเข้าใจให้ถูกต้องการสอนอย่างนี้มันสอนสำหรับคนที่ เขาเก่งแล้วเขามีประสบการณ์แล้ว แม้แต่สภาวะธรรมที่เกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาเห็นไหม มันได้ยินเสียงที่หู แค่รู้อย่างเดียวมันก็พ้นทุกข์ มันได้ยินเสียงที่หูน่ะ ก็แค่รู้อย่างเดียวกว่ามันจะเข้าใจมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะ เพราะมันทั้งกลัว มันทั้งสงสัยมันทั้ง กังวล เนี่ย เห็นไหมแค่รู้อย่างเดียวน่ะ โยมเห็นไหมเวลามันแยกรูปแยกนามมันอยู่กายอยู่นี่จิตอยู่นี่ แค่รู้อย่างเดียวเรารู้อยู่ตรงไหนรู้ไหมโยม ไม่รู้แล้วปฏิบัติมากี่ปีเห็นหรือยัง แล้วถ้าสอนบอกว่าแค่รู้อย่างเดียวก็พ้นทุกข์แสดงว่ามักง่าย มักได้ เพราะคนที่จะรู้อย่างเดียวแค่ รู้อย่างเดียวก็ไม่ถูกก็ต้องใช้คำว่ามีสติรับรู้ การที่จะมีสติรับรู้ได้มันต้องมีสภาวะ เนี่ยหนึ่งขั้นนะการที่จะมีสภาวะมันก็ต้องมีสมาธิ การที่มันจะมีสมาธิก็เพราะมันมีสติ การที่มันจะมีสติเพราะมันสร้างบ้านเป็นการที่มันจะสร้างบ้านเป็นมันต้องฟังธรรมหรือได้คบบัณฑิตแล้วได้ฟังธรรมอย่างนี้ 5-6 ขั้นตอน เพราะไอ้สภาวะที่จะเอามาให้เรารู้อย่างเดียวอ่ะ มันเป็นสิ่งที่สมาธิมันดึงขึ้นมา แต่ถ้าบอกว่าภาวนาตามอริยบทตาเห็นรูปเราก็รู้อย่างเดียวก็ได้แต่ในจิตของเรากิเลสที่อยู่ในจิตเราได้ดึงขึ้นมาชำระไหม ไม่ได้ดึงขึ้นมาเลยแค่ตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงคนเรียกเราก็อ๋อ เนี่ยอ๋อ ได้ยินก็เรื่องของมันก็คือต้องรู้จักกำหนดรู้นะได้ยินก็เรื่องของมันเนี่ยคือรู้อย่างเดียวแต่ถ้ารู้อย่างเดียวก็ยังไม่พ้นทุกข์นะ ต้องรู้แล้วเฉยคำว่ารู้อย่างเดียวของเขาหมายความว่ารู้แล้วไม่ปรุงแต่งนั่นแหละแต่จริงๆแล้วเมื่อรู้แล้วก็ต้องมีสติวางเฉยมีสติรับรู้จึงเกิดเป็นสติวางเฉย ดังนั้นการสอนธรรมต้องเข้าใจการฟังธรรมก็ต้องเข้าใจ ทุกวันนี้พวกเราเป็นวิปัสสนูกิเลสกันเยอะเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นอาชีพใดก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นหมอเป็นพยาบาล ก็เป็นวิปัสสนูกิเลสเยอะ เป็นกันเยอะมากเพราะเราไปคาดหวังเราไปตั้งความหวังว่าจะเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้มีหมอคนหนึ่งมาปฏิบัติกับหลวงพ่อ มาจากอเมริกา เดี๋ยวนี้ไม่เคยมาละ กังวล เป็นหมอจิตเวชพอ รักษาคนเสร็จคนไข้ ฆ่าตัวตาย พอคนไข้ฆ่าตัวตายก็เอาทุกข์มาทับถมจิตคิดว่าเราน่ะรักษาไม่ดีเราทำให้เขาตาย แต่ไม่เข้าใจคำว่ากฎแห่งกรรมกรรมของเขาเขาฝึกมาอย่างนั้นเขาฝึกอะไรเขาฝึกตามรู้ตามดูเขาฝึกตามคิดตามสงสัย เขาฝึกสื่อสารกับกิเลส เขาฝึกเป็นจิตอะไรเขาเรียกจิตอะไรจิตอย่างรู้ มันไม่มีอะไรจริงทั้งอย่างถ้าหากจิตอย่างรู้ที่แท้จริงเมื่อมันอย่างรู้แล้วก็คือมันมีสติรับรู้มันไม่ส่งออกนอกเมื่อมันอย่างรู้แล้วไอ้การที่มันอย่างรู้นั้นมันจะมีอำนาจเหนือเราไหมถ้าเป็นวิปัสสนา ไม่มีอำนาจเหนือเราแต่ถ้ามันอย่างรู้แล้วไอ้การที่เราไปเข้าไปอย่างรู้ว่าไอ้คนนู้นคนนี้ แผ่พลังอัดพลังใส่เราแผ่คุณทำคุณมนต์ดำคุณใสใส่เราพอเราอย่างรู้แล้วมันมีอำนาจเหนือเราแสดงว่าการอย่างรู้นั้นเป็นของโกหกหรือของจริง รู้ยังไงก็เพราะรู้ว่ามันโกหกเพราะอะไรเพราะไอ้การอย่างรู้นั้นมันไปกลัวในสภาวะมันไปให้สภาวะนั้นเป็นนายเรา จำไว้เมื่อใดก็ตามที่สภาวะหรือตัวกระทบทั้งหลายเป็นนายเราครอบงำเราได้บังคับเราได้ อย่างเช่นมันเป็นสุข มันมีอำนาจเหนือเรา เราก็ไปคล้อยตามมันไปสุขตามมันไปติดเพลินตามมัน เมื่อไปติดเพลินตามมันไปเป็นสุขตามมันเป็นไงจิตเราเป็นอิสระหรือยัง เมื่อจิตเราไม่เป็นอิสระเพราะเราไปคล้อยตามโดนมันบังคับหรือเราบังคับมัน ถ้าหากมันบังคับเราเมื่อไหร่ถูกหรือผิด ปฏิบัติผิดนะจำไว้ทุกคนนั่นแหละธรรมะบรรยายในครั้งนี้ก็สมควรแก่เวลา